ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับวันนี้นำสถานตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับเป็นของ HITACHI นะครับ โอเค ตอนแรกลูกค้าแจ้งบอกน้ำเข้าไม่ตัดนะครับแต่มาดูแล้วไม่ใช่นะครับ HITACHI นะตัวนี้นะ SF-160 KJS นะครับ16 กิโลนะครับ ปัญหา กัน ปัญหาตอนแรกก็คือนี่ก่อน เรื่องท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อน้ำทิ้งสูงกว่าตัวเครื่องนะครับ นี่นะคนละระดับนะครับนี่ ต่างกันประมาณ 30-40 เซนนะครับ ทำให้น้ำทิ้งออกไม่หมดนะครับ มาดูปัญหา
เอาหมดยัง
นี่ฮะน้ำมันจะ ไม่หมดนะครับ นี่คือปัญหาน้ำจะขังเวลาเดนแล้วก็น้ำจะไม่หมด ระดับได้นะครับระดับได้ โอเค เปิดเครื่องก่อน ดูก่อน ปัญหาก็คือนี่ครับ เปิดเครื่อง ถาดซักหมุนไม่ได้นะครับ ช่างผ้าไม่ได้ ตัวสถานะมองว่าบอกว่าทำงานแล้วนะครับ แต่ได้ยินเสียงมอเตอร์ทำงานนะครับแต่ถังไม่หมุน เวลาขึ้น 46 นาที หมุน ขยม ได้ต่อ มีเสียงอึดๆครับแต่ไม่หมุนน้ำเข้านะครับ น้ำเข้าได้ ยกขึ้นตัดนะครับ ยกขึ้นตัด 43 นะครับ ใส่ลงก็ทำงานต่อ โอเคข้อเสีย ปัญหานะครับ ตัวนี้อาจจะทำให้คลัตช์ผุนะครับ แกะฝาหลังไปก่อน โอเคแกะฝาหลังแล้วนะครับ
เอามาลูกเนี่ย ไม่มีอะไร
เสียงมอเตอร์ทำหมุนนะ ไฟจ่ายแต่ว่า ฟังเสียงเอาครับ มันอยู่เตี้ยมาก
เตี้ยจริงแต่รุ่นเก่าอ่ะไม่เตี้ย
แล้วก็เติมน้ำเข้าครับ
น้ำเข้าแต่
ก็มันปั่นไม่ได้ครับน้ำเข้าอีกรอบครับนี่ รอบสองมันจะเป็นเหมือนอาการไม่ตัดน้ำนะครับ
ใช่ใช่
เฮียก็บอกแจ้งมันไม่ตัดน้ำแล้วไม่ใช่ นี่ปิดก่อนนะครับ
ไม่น่าบอก
จะลอยสายพานออกก่อน โอเค มอเตอร์มันติดหรือมันอะไรเนี่ย เอามือช่วยหมุน หลุดแล้ว โอเค โอเคน่าจะหมุนได้แล้วคราวนี้ ใส่ปลั๊กเพิ่งเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่สายสีขาวตรงท่อน้ำ น้ำเข้า
โอเค อีกรอบนะมอเตอร์มันหมุนไม่ได้เมื่อกี้ อันนี้หมุนได้แล้ว นี่นะ
เฮ้ยทำไมมันดัง
มันเป็นสนิมไงครับ
ต้องอันนั้นฉีดปะ
มันน่าจะหมุนไม่ได้นานแล้วมันแช่น้ำแช่อยู่ตลอดนะครับ
ต้องเอาอะไรน้ำมันฉีดปะ
อ๋อมันดังอยู่ข้างในครับ
อุ้ย
โอเคหมุนได้แล้วนะครับแต่จะมีเสียงดังหน่อยเดี๋ยวต้องให้หมุนสักพักดูก่อน
ไม่ต้องเอาน้ำมันฉีดปะ
มันอยู่ข้างในครับน้ำมันไอตัวที่มันดังมันอยู่ข้างในอยู่ในชุดคาร์บ เดี๋ยวลองอีกทีนะดูตัดน้ำรอบสอง โอเคเข้ารอบสองน้ำก็ตัดแล้วนะตอนนี้
น้ำตัดออกยัง
ตัดแล้วครับ
ทำไมไม่ดัง
ก็มันดังสิครับมันไม่ได้ใช้มันไม่ได้หมุนนานแล้ว
ใช่ใช่ เนี่ย
มันเป็นสนิมอยู่นานนะฮะ สักพักแหละ ทำไมมันถ่ายไม่ค่อย โอเค มอเตอร์ติด ปิดเครื่องก่อนมอเตอร์ติดแล้ว ต้องเอาน้ำออกให้หมด น้ำก็เดนอยู่แต่น้ำมันออกไม่หมดนะครับ ให้ดูปัญหาคนละระดับนะครับ น้ำก็
ต่ำที่มันสูง
โอเค เดี๋ยวต้องเอาน้ำออกให้หมดแล้วก็ ต้องนอนเครื่องซักผ้าลง เมื่อกี้ตืดตืดดังตืดตืดแล้วขึ้น CF ขึ้น CF นะต้องรีบกดปิด
ถ้า CF แสดงว่าไม่เสียใช่ปะ
เสียสิครับ ก็มันตัดนี่ครับมอเตอร์หมุนไม่ได้ครับ โอเคตอนนี้น้ำยังเหลืออยู่ ที่มอเตอร์มันจะทำงานนะฮะในน้ำ
นะอ้วนดินดำมีเลย
ก็ดำอยู่แล้วขี้ลงขี้เหล็กอะครับหลายอย่างเลยครับ
เหมือนต้องหา
ตอนนี้หนุน ใช้อิฐ
ไม่เดี๋ยวค่อย
หนุนขึ้น 2ก้อนนะครับฝั่งละ 4
ไม่เอาชั่วคราวเดี๋ยวพี่เขาคงสั่งทำชั้นอ่ะ
ครับไม่ตอนนี้มันเดี๋ยวลองก่อน ว่าจะได้ซื้อเครื่องใหม่หรือจะซ่อมต่อ เปิดใหม่อีกทีนะ มอเตอร์ติดอยู่อีก จะไปไม่ได้ น้ำออกอยู่ไหมโอเค
ออก
เดี๋ยวให้น้ำหมดก่อน จะดูว่าน้ำจะหมดป่ะโอเค ตอนนี้น้ำออกนะ
ซ่อมใหม่ถ้าซ่อมใหม่แพงก็ซื้อแต่มันก็ใช้คุ้มแล้ว10 ปี
มอเตอร์ไม่หมุน ติดอีกแล้วครับ มอเตอร์น่าจะเป็นสนิมนะ
ค่ะ
ตัดแล้วครับ FS
F9
F9 F9
ไม่เคยขึ้นนะ
โอเค F9 ก็มอเตอร์หมุนไม่ได้ขึ้นอีกแล้วครับ โอเค เดี๋ยว จะหมุนให้มอเตอร์หมุนก่อนดู โอเคตัวนี้น้ำแห้งแล้ว
นั่นไง
แห้งก็ยังไม่หมดเท่าไหร่นะจะดูฟังเสียงได้เลย พาร์ทดัง เป็นสนิมแน่นอน ฟังเสียงรู้เลย คาร์ดเสีย ปั่นหมาดกันอีกทีกันครับ ปิดก่อนนะรอให้ออฟก่อน ตัวนี้ออฟต้องรอให้ดับนะครับ โอเค เปิดใหม่นะฮะ สปินอีกทีหนึ่งกด สตาร์ทหรือเริ่มนะครับ โอเค มาดูน้ำปล่อยน้ำอีกทีก่อน
อ๋อ
จะให้น้ำออกให้หมดไง โอเค คาร์ดนะ ดูฟังเสียงปั่น
ปั่น
หมาดกันโอเคปั่นหมาด
เริ่มปั่นแหละ
ปั่นหมาดไม่ดัง หมุนได้แล้วไง ลองกัน ลองใช้หน่อยมันไม่ได้ใช้นานเผื่อใช้มันใช้ได้
เราไม่ได้ใช้นาน
มันเป็นสนิมอยู่นานไงพี่ อันนี้ถังปั่นหมาดไม่ดังนะฮะ
ไม่ต้อง 2-3 เดือน
ใช่ก็มันแช่น้ำอยู่นานนะ น่าจะเป็นมานานแล้วตั้งแต่ไอ้ทำเตี้ยนี่แหละครับโอเค speed รอบกันเลยลองให้มันไม่เขาไม่ใช้นานนะฮะ เผื่อใช้ได้ แต่ที่มีปัญหาชุดคาร์ดนะครับคาร์ดมีปัญหา
เราต้องเปลี่ยนใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวลองดูก่อนเผื่อใช้ได้ครับ
เอาคุณพี่เปลี่ยนไหม
นะครับไม่ต้องเบิกบริษัทครับต้องเบิกของ โอเคก็ยังดังนะฮะดัง เรียบร้อย โอเค ไม่น่ารอด ปิดเลยครับปิดเลย ปิดเลยปิดเลยออฟเลย ล็อกเลย ไม่รอดครับเสีย
งานเจ๊เขาก็ใช้น้อยละเขาจะมีออกละ
<laughs>
ในบ้านออกแล้ว
อ๋อ
เขาให้เจ๊ซักที่นู่น
<laughs>
แล้วที่บ้านซักผ้าเหมือนกันหมด ซักผ้าถนอมคือการซักมือ
อ๋อใช้เครื่องซักผ้ากับถนอมเหมือนกันใช้ฝาหน้าครับ
ฝาหน้าถนอมใช่ไหม
ใช่
วันหลังแล้วกลับไปบ้านซื้อกิน
อืม ฝาบนจะไม่ค่อยถนอมเสื้อผ้าเท่าไหร่เสื้อผ้ามันจะขาด
ฝาอย่างเงี้ยเหรอจะขาด
ใช่ ใช่ใช่
แต่ฝานอกฝาข้างๆอย่างเงี้ยมันเปิดยาก
อ๋อมันต้องรอซักเสร็จครับไอ้นี่นะครับ
มันเปิดง่าย
อ่ะโอเคครับก็สรุปหน้าชุดคลัตช์ ชุดเกียร์มีปัญหานะครับต้องเปลี่ยนยกชุดเป็นสนิม เกิดจากการแช่น้ำอยู่นานนะครับ ก็ระวังด้วยเรื่องเครื่องซักผ้าใครใช้อยู่ก็พยายามยกเครื่องซักผ้าให้สูงกว่าท่อน้ำทิ้งนะครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงก็กดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจใช่ไหมในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่ชมงาน
อ๋ออันนี้ต้องคุยกับเฮียเองค่ะ
ครับนะครับโอเค
มาคุยกับมันไม่รู้เรื่อง
โอเคครับเสียเยอะครับเสียเยอะจริงๆจะไม่เสียนะถ้ายกเครื่องซักผ้าสูงก็จบแล้วนะครับอาการนี้
คุณจดมีกระดาษจดไหม